สวัสดีนะครับ วันนี้พาเข้าป่าก่อนเลยนะครับ เพื่อมาเก็บยอดกระถินสดๆนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับประทาน หอยนางรมนะครับ หอยนางรมนี้ต้องคู่กับกระถินนะครับ ถ้าไม่มีกระถินนี่ ผมว่าไม่ต้องทานดีกว่านะครับสำหรับเมนูหอยนางรมสดนะครับ นี่นะครับ กระถินสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เด็ดแล้วเอาไปทำเมนูหอยนางรมนะครับยำหอยนางรม สดมากเลยครับ เริ่มต้นจากการตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่ หอมนะครับ หอมแดงออกมาเจียว เคยสงสัยไหมครับ เวลา เจียวหอมแล้วมัน ไม่ค่อยจะกรอบเท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยเหลืองนะครับ เคล็ดลับก็คือ ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ โรยแป้งทอดกรอบลงไปสัก ครึ่งช้อนชานะครับ โรยไปใน หอมก่อนที่จะมาเจียวนะครับ แล้วก็ลงเจียว มันก็จะทำให้สีสวยแล้วก็กรอบได้นานนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่คู่กับ หอยนางรมเหมือนกันครับ หอยนางรมสดๆ ก็คือหอมเจียวเนี่ยนะครับ พอดีได้ หอยนางรมชั้นเลิศครับจาก แหลมงอบนะครับ ถ้าใครเคยไปเกาะช้างนะครับ จะมีชาวบ้านมาขาย อยู่ข้างทางนะครับ ก่อนที่จะไปเกาะช้างนะครับ ขึ้นเรือข้ามไปเกาะช้าง ขึ้นเรือเฟอร์รี่นะครับ จะมีขายอยู่ รสชาติดีมากเลยครับ เพราะว่าน้ำทะเลที่นั่นมันสะอาดนะครับ ทำให้หอยเนี่ยมีหอยนางรมเนี่ยมีคุณภาพที่ดี แล้วก็ รสชาติดีมากๆเลยนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นจากตำพริกนะครับ ตำพริก ใส่กระเทียมด้วยนะครับตำพริกกระเทียม แล้วก็ตามด้วย น้ำพริกเผานะครับ ประมาณอย่างละ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วย ซอสพริกนะครับ หอยที่ใช้หอยนางรมนี้ประมาณ 3 ขีดได้นะครับ ผมซื้อมาทั้งหมดครึ่งโลนะครับ แล้วก็เอาไปเจียวขายแล้ว ก็ครึ่งโลก็ ตอนนี้ก็100นะครับ เขาขายอยู่โล200 ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าหวานมากนะครับ เนื้อเยอะครับ นี่นะครับ พอดีผมมีผู้ช่วยนะครับวันนี้ คลุกเคล้าเลยครับ คลุกเคล้าส่วนผสมเข้าด้วยกันนะครับ พยายาม คลุกอย่าให้ตัวหอยมันเละนะครับ หอยนี่ต้องแช่เย็นมันนะครับแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนให้มันเย็นๆ ตามด้วยยอดกระถินนะครับ เอาเฉพาะยอดๆมันนะครับ แล้วก็หอมเจียวที่เราเจียวเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับจะกรอบอร่อยนะครับกรอบได้นาน สำหรับหอมเจียวไม่ต้องใส่หมดนะครับเดี๋ยวเราเอาไปโรยหน้าอีกทีนะครับ เมนูนี้เหมาะสำหรับเป็นกับแก้มอย่างยิ่งนะครับทานเล่นหรือกับแก้มนะครับ ทานกับข้าวไม่ค่อยจะ เข้ากันเท่าไหร่นะครับ ปรุงด้วยน้ำปลานะครับ ส่วนเครื่องปรุงนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เดี๋ยวมีน้ำปลาแล้วก็มีมะนาวอีกอย่างหนึ่ง ใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มยังไงก็ เอาตามชอบนะครับแต่หลักๆก็คือต้องให้มันเปรี้ยวนำนะครับ ถึงจะอร่อย ปรุงตามใจชอบเลยครับ เป็นเมนูหนึ่งที่ผม ชอบรับประทานมากเลยนะครับสำหรับ หอยนางรมนะครับ